ตอนนี้34สัปดาห์3 34สัปดาห์3วันเนาะตรวจเจอเป็นเลือดจางตอน26สัปดาห์ตอนนี้กังวลเรื่องผลที่เกิดขึ้นกับน้องโอเคหมอจะบอกตรงนี้นะว่า คุณแม่ทุกคน พยายามกินอาหารที่มีธาตุเหล็กนะกินวิตามินนะอย่าคิดว่าเลือดจางไม่มีปัญหากับน้องนะคะ ตอนนี้มีงานวิจัยออกมานะคะว่าคุณแม่ที่เลือดจางมากๆโดยเฉพาะที่แบบเลือดจางตลอดการตั้งครรภ์เลยนะจะสัมพันธ์กับนอกจากคุณแม่จะซีดแล้วก็จะเป็นอันตรายในช่วงคลอดที่จะเสียเลือดแล้วแบบทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้แล้วนะยังมีผลกับน้องด้วยก็คือน้องอาจจะซีดตามคุณแม่และถ้าน้องซีดตั้งแต่คลอดก็จะมีผลกับพัฒนาการมีผลกับ IQ มีผลกับความฉลาดด้วยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราไม่อยากให้ลูกเราอ่ะ สติปัญญาต่ำกว่าความเป็นจริงอ่ะเนาะจริงๆลูกเราอาจจะ IQ 180แต่พอเกิดความซีดขึ้นมา IQ ลูกเราลดไปอีก20อย่างเงี้ยถ้าเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะพยายามอย่าซีดนะแต่ถ้ามันซีดไปแล้วแก้ไม่ทันจะทำยังไง เราก็ต้องพยายามอะได้แค่ไหนแค่นั้นนะแล้วถ้าช่วงใกล้คลอดถ้าคุณหมอเขาประเมินแล้วเห็นว่ามันซีดจนแบบอันตรายเขาอาจจะพิจารณาให้เลือดหรือว่าให้ธาตุเหล็กทางเส้นเลือดนะคะก็ต้องเจาะดูความข้นเลือดเป็นระยะเนาะ